อ่านะครับก็สวัสดีน้องๆกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Stardew Valley นะครับแล้วก็อยู่กับพี่วูดนะฮะ นะครับหลังจากที่มีนานะฮะเอาหมาเอา cat cat มาให้ไปไหนแล้วว่า cat เออไม่รู้เหมือนกันเอา cat มาให้แล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะโอเคครับวันนี้เนี่ยนะครับเรามีในส่วนของ quest นะครับอย่างอ่า quest ของโรบินนะครับที่ทำขวานหล่นนะครับเนาะแล้วก็ใกล้จะเข้าสู่ฤดูการเก็บไข่แล้วนะฮะเทศกาลเก็บไข่เนี่ยเป็นเทศกาลที่ดีมากเลยนะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่เคยนะฮะเข้าไปถึงฤดูกาลเก็บไข่สักทีนะครับ เนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่เตรียมตังค์นะครับเอาไว้ซื้อในส่วนของลูกนะฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมของเรามันดูหดๆเล็กๆอีกา อีกามันมากินโอ้โหต้นถั่วเราโอ้ my goodness นะฮะคุณพระ โอ้ตายแล้วครับมันมาโอ้โห ต้นถั่วเรา เนี่ยเราก็มีหุ่นไลกาไงปะโถทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย นะครับให้ตายเถอะ เนาะมันใกล้เทศกาลเก็บไข่นะครับเทศกาลเก็บไข่เนี่ยนะครับมันจะมาในส่วนของวันที่สิบสามนะครับเนาะนะครับ อืม <laughs> โอ้นะแล้วก็สวัสดีกันตอนเช้าๆในส่วนของฤดูใบไม้ผลิด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปตามหาขวานของโรบินกันครับเขาบอกว่า โรบินเนี่ยเขาส่งจดหมายมาให้เรานะบอกว่า อ่าเจ้าขวานที่เขาทำหายเนี่ยนะครับมันอยู่ตรง อ่าร้าน มีนานะนะครับที่เขาทำหายไปอยู่ด้านล่างนะครับทางทิศใต้ไอ้ตรงนี้มี ตัวดุกดุย อื้อเอ้า <laughs> ได้เป็ดเฮ้ยเดี๋ยวเป็ดเอามาทำอะไรเนี่ยคุณพระ อะไรอ่ะเป็ดโอ้ยตายแล้วเฮ้ยแคทหวัดดี แมวเหมียว มาทำอะไรตรงนี้ไม่เข้าไปนอนในบ้านล่ะ นะครับ โอ้ยตรงนี้อาจจะต้องทำหุ่นไร้กาเพิ่มมันยังไม่ไหวจะเคลียร์แล้วฮะกับต้นไม้แล้วเนี่ย นายมากินอย่างนี้ไม่ได้ น่าจะอย่างนี้นะครับ เนาะแล้วก็เดี๋ยวครับหุ่นไร้กาเพิ่มสักตัวแล้วกัน ไม่ไหวจะเคลียร์ครับของหายหมด รู้สึกเสียใจกับพืชผลนะเพราะว่าต้นถั่วเนี่ยมันเป็นอะไรที่กว่าจะเก็บได้เนี่ยโคตรนานเลยฮะกว่ามันจะได้โตนะแล้วมาทำอย่างนี้กันได้ยังไงเนี่ยโอ้ my goodness นะฮะ มันเป็นอะไรที่เจ็บปวด อืมฝากเลยนะหุ่นไลกาในเคลียร์ให้หน่อย นะครับเดี๋ยวนี้ก็ เก้าโมงห้าสิบแล้วนะครับในส่วนของวันนี้นะฮะ โอเคแมววิ่งเล่นอยู่ข้างนอกเนาะเดี๋ยวเราลองไป อ่าโอ้โหมีหลายอย่างที่อยากจะทำเลยว่ะไปเปิดสะพานก่อนไหมนะครับไปซ่อมสะพานก่อนแล้วก็ เฮ้ยตรงนี้มีเนี่ยนะครับกระเทียมต้นกระเทียม ว่าแล้วไปซ่อมสะพานกันก่อนไหม นะไปซ่อมสะพานเขาบอกว่าจะมีของดีๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ มีของที่น่าขายนะเผื่อได้ตังค์เอาไปซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่นะครับเนาะสตรอเบอรี่เมล็ดสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะขายในส่วนของอ่าขอลดเสียงนิดนึงนะครับ อ่านะครับเมล็ดสตรอเบอรี่เนี่ยนะครับมันจะมีขายแค่เทศกาลเก็บไข่นะฮะประมาณอ่าเมล็ดละหนึ่งร้อยนะครับเนาะโดยประมาณนะฮะ ทีนี้เก็บไปเอาไม้มาครับโอเค เอาไม้มาแล้วเราก็ไปดูในส่วนของ อ่าสะพานกันก่อนฮะแล้วก็เราคงจะไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วครับเพราะว่าน่าจะเก็บตังค์ไว้เนาะนะฮะน่าจะซื้อเอาไว้ปลูกในส่วนของต้นปีนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่า อ่าเมล็ดสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่ได้ราคาดีมากเลยนะครับแต่ว่าเพราะมันไม่ได้ปลูกในส่วนของ อ่าต้นต้นเดือนนะฮะมันก็เลยค่อนข้างจะไม่คุ้มค่านะครับ เนาะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็ นั่นแหละนะฮะ เราจะปลูกกันในส่วนของปีหน้าเลยนะครับก็ซื้อเก็บไว้สวัสดีเฮนรี่ อ่าเฮนรี่ อ่าเฮนรี่ไม่อยากคุยกับเราเลยอ่ะ เฮนรี่เป็นไรอ่ะโอ้โหพี่ว่าจะลงประวัติเฮนรี่ให้นะฮะแต่ก็ลืมประจำเลยนะเป็นคนขี้ลืมมากนะจะพยายามไม่ขี้ลืมนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปซ่อมสะพานก่อน หอยเหยดอกอะไรปะเนี่ยมาตามหาหอยนะฮะ มีไหมหอยอ่ะ ชอบหอยนะครับ <laughs> เออตายอ้าวสวัสดีนะครับฮัลโหล ไม่เอาเรามาซ่อมสะพาน โอเคซ่อมสะพานสักหน่อยนะครับสามร้อยไม้ เอ้ยอะตุบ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 เรียบร้อยอ๋อหมดไปสามร้อยนะ อ่ะมีหอยนะนี่ไงนี่ไงโอ้ยนี่มันคืออะไรฮะ ปะการังเหรอ ไม่มีปะการังอันนี้อะไรสีม่วงๆ เฮ้ยอุ้ยมีปะการังโหของอย่างดีไอ้บ้าของดีไปไหนวะเนี่ย ปะการังอะไรสีม่วงๆไม่รู้ไม่รู้ขายได้ราคาเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าแจ่มครับปะการังหกอัน โอ้ยตายแล้วครับ ตรงนี้มีไส้เดือน เห็นสองตัวนี่หนังสือ ทำอะไรได้ไม่รู้ฮะ ปลดล็อกเหรอปลดล็อกอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มีไส้เดือนอีกมีไส้เดือนอีกตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง ป้าบอ๋อได้ดินฮะแล้วก็สะพานอะไรอ่ะ โอ้ตายแล้วครับอุ้ยได้ของมาอย่างเยอะ ไอ้บ้าอ๋อสะพานนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ว่างเปล่า ขายให้วินเซนต์เลยได้ไหมไอ้ พวกปะการังอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วเก็บไว้แค่อย่างละอันก็พอนะครับเพราะว่า มันน่าจะต้องเอาไว้จัดนะครับในส่วนของการปลดล็อกโรงเรือนอะไรนั่นนั่นนั่นนะถ้าพี่หาข้อมูลมาไม่ผิดนะดูวินเซนต์ก่อนนะครับวินเซนต์เปิดร้านไหม โรวินเซนต์ แล้วมีของมาขายอ่ะนายรับไหมอ่ะ ทำไมนาย ให้เราน้อยจังเลยอ่ะวินเซนต์ นายให้เราแค่แปดสิบบาทเองเหรอ นี่ หอยมันมีราคามากเลยนะวินเซนต์ โอ้โหไม่ขายแล้ววินเซนต์นายกดราคาเราอะ โอ้ยตายแล้วครับวินเซนต์กดราคานะ <laughs> แค่แปดสิบบาทเองอะโอ้มันน้อยอะคุณพระเอาไปขายในกล่องดูไหม มันจะมีมีไอคนหนึ่งนะครับเป็น เอ็น พี ซี ที่ประวัติเขาค่อนข้างน่าสงสารเนาะนะครับน่าแต่งงานอยู่พอสมควรเลย เนี่ยฮะเขาบอกเขาอยู่ในบ้านรถนะฮะ อ้าวไปไหนแล้วมีอา ไปเดี๋ยวเอาของไปไว้กันก่อนนะครับ ใกล้เทศกาลเก็บไข่แล้วยูฮู นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาของไปขายไว้เลยนะครับก็เตรียมตังมาซื้อ ซื้อของนะ แล้วเดี๋ยววิ่งลงไปด้านล่างนะครับไปหาขวานของโรบินด้วยนะฮะ <coughs> โอ้ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะ นี่ ขายไป แบ่งขายไง ขายไปเลยแล้วกันนะขายไปให้หมดเลย อ่ะนี่นะฮะ แล้วก็ดินไปเก็บนะ โอ้โหแล้วเสียดายไอ้นี่มากเลยต้นถั่วเรารู้ไหมว่ามันโตโคตรยากเลยครับ เดี๋ยวเราวิ่งลงไปด้านล่างฟาร์มนะครับ อ่ะลืมเอาไม้ไปเก็บด้วยเนี่ยนะครับไปดูหัวหอมนะครับถ้ามีหัวหอมเนี่ยเดี๋ยวเราก็เก็บมาขายกันเนาะ อ๋อนี่ก็ซัดไปบ่ายสามแล้วสี่สิบแล้วด้วย มีของป่าอะไรให้เราเก็บไหมเนี่ย อ่านี่เป็นร้านที่โรบินเขาส่งจดหมายมาบอกนะครับว่าเนี่ยนะครับโรบินทำขวานหายนะฮะ อยู่ ทางใต้ของบ้านมีอานะเนี่ยเนี่ย นะครับไอ้คนนี้เนี่ยมันขายสัตว์นะแล้วทางใต้เนี่ยก็ต้องวิ่งลงมาปะ นะครับตามหากันก่อนจะมืดนะจะเจอไหมเนี่ยขวานวิเศษอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อนเดี๋ยวไม้มันตกน้ำ อืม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 ขุดไปตัดไป ภาพ อือหือแม่งร่วงน้ำ โอเคได้ไหมฟื้นขึ้นมาหน่อยนะฮะ มีต้นหอมไหมอ่ะขอดูต้นหอมหน่อยต้นหอมฮัลโหล อ่ะมีอันเดียวเองเหรอต้นหอมอ่ะโน เฮ้ยนี่ไงต้นหอมอ่ะ มีอีกไหมครับ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยขวานอ่าทางใต้ตรงนี้ก็ไม่มี ไอ้นี่ไงขวานโรบินเรียบร้อยโรบินบอกว่าถ้าเอาไปให้เขาเนี่ยเขาจะให้ตังค์ด้วยนะ นะครับให้มาเท่าไหร่วะโรบิน นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะประมาณสองร้อยหกสิบบาทหรือเปล่าเขาบอกจะให้นะฮะแต่ไม่รู้จะให้จริงเท็จประการใดนะครับเดี๋ยวเอาไปให้โรบินก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บของไว้ขายอยู่แล้วนะฮะเราจะขายของทุกอย่างเพื่อซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่นะครับเอาไว้ อ่าปลูกปีหน้าเลยโอ้ตายแล้วฮะวางแผนธุรกิจไปโคตรไกลเลยฮะ ปีนี้อาจจะลองเอามาปลูกดูนะครับ หรือว่าจะไม่ปลูกดีวะเพราะว่าเสียดายนะเพราะว่าเมล็ดละแพงมากเลยนะเมล็ดละหนึ่งร้อยเลยนะครับ อย่างแพงเอาสวัสดี อ่า อ่ะไปละทักเฉยๆครับอ้าวเพนนีสวัสดี นะฮะ อ่าขึ้นไปหาโรบินก่อนครับโรบินนี่อยู่ข้างบนเนาะ ตายแล้วฮะ สวัสดีฮะใครไม่รู้อ่ะจูดี้สวัสดีฮะ ทักทายเฉยๆครับ วินเซนต์ก็กดราคาเกินนะฮะ ไม่เสียใจอันนี้ใครเนี่ยหัวเขียวๆเนี่ย อ่า แคโรไลน์นะฮะโอ้โหกว่าจะสะกดออกไอ้บ้าเอ้ย นะฮะ สวัสดีแคโรไลน์นะ แคโรไลน์เนี่ยมีแฟนแล้วหรือเปล่าครับน่าจะมีแฟนแล้วนะ จำได้ว่าโรบินเนี่ยต้องขึ้นมาทางนี้นะฮะเอาขวานมาให้โรบินก่อน นะเพราะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะฮะเราไม่ได้ส่งดอกไม้ให้ เฮเลน นานแล้วนะครับเนาะ อ้าวเดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลแล้วอ่า โรบิน โรบินมึงไปไหนเนี่ยโอ้ ตายแล้วเอาขวานมาให้เลยเนี่ย เห็นอยากได้ขวานแล้วก็เอาขวานมาให้แล้วไงโรบิน ไอ้บ้า ตายนะครับโรบินไม่อยู่ นี่ก็ทุ่มหนึ่งแล้วฮะเริ่มมืดแล้วอ้าวพอดีเจอของ อืม นะฮะเดี๋ยวเรากลับไปทำฟาร์มต่อ ไว้ตายโรบินไม่อยู่ฮะน่าจะต้องให้หลังเทศกาลเก็บไข่นะฮะ น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ เอาดอกไม้นี่ไงเอาไปให้ เฮเลนก่อนนะครับนี่เฮเลนชอบดอกไม้สีเหลืองนะ นะครับก็เป็นของขวัญที่ดีนะ ถ้าเป็นดอกอ่า อันติไลแอนเหรอ เออเออดอกอะไรนั่นแหละนะครับ ของ quest ของการ์ดอ่ะ ดอกนั้นเนี่ย อ่า เฮเลนเขาไม่ชอบนะครับนะ เขาชอบดอกนี้นะ อ่า เข้าไม่ได้ครับ เรียบร้อย เฮเลนกู no <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงก็เทศกาลเก็บไข่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาของขวัญไปเซอร์ไพรส์เขา วันนี้แล้วก็ไปก่อนฮะ คืออะไรวะโรบงโรบินก็ ไม่อยู่อ่ะ แล้วบอกเรามาเอาต้นหอมเก็บ ขายอย่างเดียวฮะ ขายไปเลย Energy เรายังเหลือนะครับ แต่เก็บของนิดนึง ก็ขวานเนี่ยเดี๋ยวเก็บติดตัวไปด้วยเนาะนะฮะ มีอะไรเนี่ย ตัดไม้นะฮะ ตัดไม้ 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 ปาบ ปาบ ภาพ เพราะไม้ใช้ไปเยอะแล้วนะครับ ตอนแรกกะว่าจะทำฟาร์มสัตว์ก่อนนะฮะ แต่ว่ามันยังติดยุ้งฉางอยู่นะ ที่ยังไม่สามารถคราฟได้นะฮะ ฉะนั้น เราก็ นะ นะครับ เอาตังไปลงกับอย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับ ตอนนั้นก็จะปลดกระเป๋าเหมือนกันนะ นะ แต่ว่าการลงทุนเนี่ยนะครับ มัน มันต้องมีการลงทุนดิใช่ไหมนะครับ เล่นเกมเนี่ยมันต้องลองผิดลองถูกใช่ไหมนะฮะ ฉะนั้น เราก็จะลองผิดลองถูกฮะ ด้วยการตัดต้นไม้ ทุยฮะ ไม่ใช่แล้วนะครับ ด้วยการซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ เป็นการวิเคราะห์นะครับ ตลาดนะ ว่าจะได้กำไรดีขนาดไหนนะ แล้วพี่เนี่ยไม่รู้ด้วยนะครับ ว่าในส่วนของไอ้เจ้าตัว อ่า สตรอเบอรี่เนี่ยนะครับ มันเป็นพืชประเภทที่เก็บทีเดียวแล้วหายไปเลยเหมือนพวกมันฝรั่ง หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเราก็ปลูกมันทิ้งไว้เยอะอยู่นะ แล้วก็มีผักกาดด้วยนะ ตัดอีกสักต้นได้ไหมอ่ะ Energy น่าจะพออยู่นะครับ ไม้ลมมืดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้ไหมเนี่ย เอาต้นไม้ไปปลูกไว้แถวไหนดีฮะ อืม อืม ต้องปลูกไว้นะครับ เอาไว้ เอาไว้ตัดตัวเองนี่แหละนะ เอาไว้ให้ตัวเองตัดนั่นแหละฮะ ไม่ได้เอาไว้ให้ใครตัดนะ เอาไว้ให้ตัวเองแท้ๆเลยฮะ โอเค แล้วก็เอาไอ้เมล็ดอะไรไม่รู้เนี่ยไปขายก่อนนะ นี่ขายไป นอนฮะ แล้วก็ ไปตื่นเต้นกันในส่วนของเทศกาลวันพรุ่งนี้นะฮะ เทศกาลเก็บไข่ นอนแล้วเจ้าเหมียว นอนแล้วนะ อ่า นะฮะ อ่า farming level สามนะครับ อ๋อ ขายมันฝรั่งได้พันแปด ขายปะการังได้เก้าร้อยโอ้ยได้ตั้งมาสองพันแปด โอ้ my goodness ฮะ ความร่ำรวยนี่มันคืออะไรครับเนี่ย โอ้ตายนะฮะ วันที่สิบสามนะฮะ ในฤดูใบไม้ผลินะครับนะ ปีที่หนึ่งนะฮะ โอ้ตายนะฮะ นี่มันคืออะไร อยากจะเอาดอกไม้ไปให้เฮเลนนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้ได้ไหม อย่างแรกเลยรดน้ำก่อนครับ เพราะว่าเทศกาลเนี่ยมันมีตอนเก้าโมงนะฮะ เสียดายรู้งี้ไม่น่ากักหุ่นไล่กาเนี่ยฮะ ไปรีบทำซะก็จบนะฮะ ต้นถั่วเราบอกตรงโคตรเซ็งเลยฮะ คือมันใช้เวลาสิบวันเลยนะ กว่ามันจะโตอะ โอ้ยทำไมอีกามันต้องมาทำอะไรกับเราอย่างนี้ ต้นไหลไม่รู้นะ เราค้ามาจากไอ้นี่แหละของป่านะฮะ เขาบอกว่ามันปลดได้นะ ได้มา ชุดละสิบเม็ดนะ พี่ก็เลยลองเอามาปลูกดูนะครับ ก็ดูว่าจะได้อะไร นะฮะ ไม่รู้ฮะ มีหน้าที่รดน้ำรดอย่างเดียวเลย น้ำหมดอีกแล้วฮะ อ่า น้ำหมดครับ ไอ้มีไส้เดือนว่ะ แพะได้ดิน ตักน้ำก่อน โอ้ นะฮะ น้ำหมด ไหวเหลือเกิน นะครับ ตรงนี้เราก็ลดไปต่อนะ เนี่ยอีกามันมากินน่ะ นะฮะ ใครมันจะไม่เจ็บใจวะ คนอุตส่าห์ปลูกแปดโมงนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปเข้างานกัน นะฮะ ตรงนี้จำได้ว่ามี นี่เม็ดหนึ่ง แล้วก็ข้างบนมีอีกนะฮะ มี มันเป็นผักกาดป่านะฮะ รดน้ำไป อือ เรียบร้อยนะ รดให้แล้วนะฮะ เอาดินไปเก็บก่อนครับ เทศกาลเก็บไข่เนี่ย เราจะต้องเก็บไข่นะ ประมาณเก้าฟองนะ ให้ทัน นะฮะ ตรงนี้เรามี ห้าพันสามร้อย ป้า ตังเยอะอยู่ ไอ้บ้า ตังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บตรงนี้แล้วกันเนาะ วันนี้อาจจะไม่ได้ของป่าอะไรเลยนะฮะ ก็ เอ้ย เก็บของป่า ขึ้นไปดูของป่ารอเลย อีกยี่สิบวินาทีนะฮะ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ อ่า นี่ไงนะครับเทศกาลเก็บไข่นะฮะ เก้าโมงแล้วไปเข้างาน โอ้โหนะฮะมาถึงก็โอ้โหนี่ไง shop นะครับโอ้ตายแล้วครับ นี่โอ้นี่มีแพรมีกลัสนะฮะโอ้โหมีเด็กๆเต็มไปหมดเลยนะคนมาคบกัน สุดๆเลยอันนี้ไข่วันนี้ตะแก่สวัสดี ครับเทศกาลเก็บไข่เฮ้ยเดี๋ยว เฮเลน นอกใจเราเหรอ อ่า เทศกาลเก็บไข่มันก็ดีนะแต่เขาชอบ forward dance นะฮะ ไม่เฮเลนแล้วเฮเลนคุยใครเนี่ยอเล็ก อะไร ทำไมอเล็กมาคุยตรงนี้ ไม่เฮเลน โอ้ย ตายแล้วมัน โอ้โหมันเจ็บปวดนะฮะเฮเลนนี่ นี่เฮเลนเอ่อโอ้ยอือหือเจ็บปวดเฮเลนโอ้โห เอ้ยเฮเลนทำไมเฮเลนทำกับเราเงี้ย เฮเลนทำเราเสียใจนะเนี่ยโอ้โหเดินหนีก่อนนะไม่ไหวเดินออกมาเช็ดน้ำตาข้างนอก งั้นเดี๋ยวขอเดินเข้ามาดูตรงนี้มันเข้าได้ปะ โอเคมันเข้าได้อยู่ โอ้ยเฮเลนอือหือ นี่แค่เราไม่ส่งดอกไม้ให้แป๊บเดียวนี่ เธอทำกับเรางี้เลยเหรอเฮเลน อ้าใครเนี่ยเซบาสเตียนโอ้ยตายแล้วฮะอันนี้ใคร อาบิเกล อาบิเกลไปบอก เฮเลนทีว่าจะทำอย่างนี้เราเสียใจ ตายแล้วโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรฮะ จูดี้โอเค อันนี้ อะไรอ่ะ เอมิลี่นะฮะโอ้โหเอมิลี่ทำไม ความรู้สึกเจ็บปวดนี้มันคืออะไรนะฮะอันนี้ใครเนี่ยตะลุง นะฮะ <laughs> ตะลุงเขาบอกว่าไม่มีใครมาคุยเขาเลยอันนี้ไปดู shop ก่อนครับว่ามีอะไรขายให้เรา นี่ shop นี่ shop นี่ไง มีอ่า นี่ไงมีเมล็ดอยู่นะครับ มีตุ๊กตาอะไรวะสองพันไอ้บ้า ขอซื้อเมล็ดไว้สักอ่าสามสิบเม็ดได้ไหม นะครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกปีหน้านะแล้วเหลือตังค์ไว้สองพันเอาไว้ซื้อกระเป๋านะครับ โอเค จัดไปแล้วฮะเมล็ดมาสามสิบเมล็ดนะครับ อืม อ่านะครับเขาบอกให้คุยกับนายกนะฮะ โอเคเพื่อเริ่มเทศกาลนะครับอ่า โอเคครับมาเริ่มเทศกาลกัน โอ้เห็นแล้วมันเจ็บใจอ่ะเฮเลน อ่านะครับฤดูใบไม้ผลินะครับนะกับเทศกาลเก็บไข่นะฮะ เด็กดีใจกันใหญ่นะผม อ่า เขาบอกว่า อ่าให้เด็กๆเนี่ยนะครับเก็บพลังงานไป อ่าหาไข่ดีกว่านะแล้วค่อยมาดีใจนะครับ นะแล้วอ่านะครับมองอะไรเนี่ยจะเริ่มก็เริ่มนะงานเนี่ยนะครับเขามีเวลาให้เราเนี่ยตามหาไข่ก่อนเวลาจะหมดด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยจะต้อง รีบหาไข่ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยจะมีคนชนะไปก่อนนะเป็นอาบิเกลนะฮะ ดีใจทำไมทั้งนั้นเนี่ย โอเคเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วมีเวลาห้าสิบวิฮะไข่ไข่นี่ไข่นี่ไข่นะหนึ่ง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 โอเคไข่นะฮะไข่ไข่มีอีกไหมนี่ฮะไข่โอเคไข่ใบที่สองครับ นี่นี่ไข่ใบที่สามโอเคไข่เนี่ยนะมันจะเป็นสีม่วงๆนะแบบซ่อนตามไม้ตามอะไรเงี้ยนะเราต้องรีบหานะนะครับมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับนี่ไข่อยู่ถังขยะ โอเคอีกสี่ฟองครับโอ้ยมันนะ part นี้สนุกกว่าทุกๆ part เลยนะเอ้ยหวัดดีเอ้ยเอ้ยนี่นี่ใครใคร ยายายาไข่เรา นี่นี่ใครใครใครเฮ้ยเดินดิเอ้ยอืออืออีกฟองเดียวอีกฟองเดียว โอเคครบแล้ว โอเคครบแล้วเก้าวิแปดวิโอเคพอแล้วฮะแค่แค่นี้อ่ะมีแถมเหรอโอเค โอ้หมดเวลาพอดีครับได้มาเก้าฟองนะฟองที่สิบเขาไม่ให้ด้วยนะฮะ นะครับแล้วผู้ชนะในงานเทศกาลนี้คือใคร เนอะ อ่านะฮะเขาบอกอะไรอ่ะ ผู้ชนะในเทศกาลนี้ก็คือ คือใครพูดสักทีนึงเหอะกูลุ้น นะฮะ ชิโร่เย่นะเย่เย่ตบมือตบมือ <laughs> โอเคชิโร่ได้ที่หนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะให้ของรางวัลสุดพิเศษเรามานะ โอเคแล้วเทศกาลก็จบลงนะฮะอย่าง Happy Ending นะครับเพราะว่าเฮเลนนอกใจเราไปคุยกับอเล็ก โอ้โหตายนี่ไง นี่ไงได้มาแล้วฮะหมวก นี่ใส่หมวกโอ้ย เออตายแล้วฮะ โอ้นะฮะอืม คือเดี๋ยวเราปลูกสตรอเบอรี่สักห้าอันได้ไหม นะฮะหนึ่งสองสาม สี่ห้านะฮะอืม พูดตรงๆว่าเสียใจนะครับเฮเลนไม่น่าทำกับเรางี้เลย ฮะปลูกสักห้าอันแล้วกันเนาะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับปลูกตรงนี้อ่ะสิบอันเลย หนึ่งสองสามสี่ นะครับขุดเพิ่มอันนี้ก่อน อ่าโอเค นะฮะก็ปลูกสตรอเบอรี่นะฮะ สิบต้นนะครับเนาะ เหลือตังค์พอซื้อกระเป๋าอยู่นะฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะก็ปลูกไว้ใกล้ๆไอ้ต้นหุ่นไลกานี่แหละนะครับมันจะได้ไม่มีอะไรมาทำร้ายเรานะ เดินขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงครับว่ามีของป่าไหมถ้ามีของป่าก็มาเติมนะฮะเพราะว่าตังค์หายไปเยอะพอสมควร ทะเลก็ไม่ได้ไปแล้วก็จะเที่ยงคืนแล้วด้วยเนี่ย กลับมาก็สี่ทุ่มนะฮะกลับมาจากเทศกาล โธ่ นี่ไงเรามี อ่านะครับกระเทียม กระเทียมป่ามีอีกไหมไม่มีแล้วเหรอแต่จริงอยากไปดูที่ปะการังนะฮะไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าไง ประเด็นอะ เอาไปขายฮะขายหมดแหละฮะช่วงนี้ร้อนตังครับ เดี๋ยวหมดตูดนะซื้อมาตั้งสามสิบอันแน่นะฮะ Energy เหลือเยอะครับตัดไม้โอ้โหไม่ไหวแล้วต้องการการนอนหลับแล้วครับ เสียดาย Energy นะ คือพี่กลัวแบบว่าทำงานไปแล้วมันจะล้มฟุบไปเลยนะครับทำให้เสียตังค์ด้วยนะแบบนั้นน่ะฉะนั้น นอนดีกว่านะครับเตรียมตัวต้อนรับในส่วนของฤดูกาลอ่าในส่วนของวันถัดไปเนาะ นะครับก็ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับการอ่าจบไปในส่วนของเทศกาลเก็บไข่นะก็นะเดี๋ยวค่อยไปดูเฮเลนอีกทีนึงครับทำไมทำกับเราอย่างนี้นะโอเคครับยังไงวันนี้นะครับขอนอนแล้วก็มาดูรายได้ของวันนี้ก่อนฮะว่าขายอะไรไปนะฮะ ไม่ได้ขายอะไรเลยนอกจาก เนี่ยกระเทียมป่าได้เก้าสิบบาท ครับหมดไป สามพัน นะฮะได้มาเก้าสิบบาทก็จะคุ้มค่านะครับ ก็โอเคแล้วกันนะครับ part นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง part ที่สนุกมากๆเลยนะครับกับเทศกาลเก็บไข่นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่วูดด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลากันแล้วครับบ๊ายบาย